เอ้าเสียงหาย
ไม่เพียสอัดไปเลยเพียสอัดไปเลย
อัดแล้ว
พอขึ้นเนี่ยใช่ป่ะเดี๋ยวไอ้นั่นเลย
โอเค
1 1 1 1 1 2 3
พร้อมมาเจอกันดีก่อนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปเดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปหนึ่งสองสามไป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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันโอ้ยโอ้ยเอาดิเฮ้ยสองตัวสองตัวไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไม่เคยตายเลยเหรอ
กูโดนดีกูเดินแต่ปางตายเลยเหี้ย เฮ้ยถอยดิกูจะคว้างระเบิดถอยดิ ถอยไว้
พี่อู๋มาเล่นเควิลเหอะ
แล้วพวกมึงตั้งตู้มากี่ตัว
ไอ้ก๊อฟมึงขึ้นผิดทางแล้วไอ้ก๊อฟพ่อมึงกระโดด
เฮ้ยอย่าเพิ่งฟังก่อน
ไอ้วิ่งเลี้ยว เฮ้ยวิ่งชนเราเว้ยเหี้ยดูดิเว้ยโคตรเจ๋งเลยไอ้สัสเฮ้ยดูดิ เฮ้ยมันไล่หัวเรา
วิ่งมันแจ๋งมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยคิดว่าอันธพาลของเมือง
วิ่งชาร์จกันเหมือนกับนักเลงจะตีกันอะ
ไอ้เหี้ยกดคลิกยาอีกกูไอ้สัตว์เอ้ย เอาไอ้เหี้ย มองกูแม่งร้อน เดี้ยงไอ้สัตว์ตายแล้วมั้ง
ระวังระวังระวัง
ในโรงพยาบาลมีคนเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอสอยู่ตรงไหน
อยู่ในโรงพยาบาลมันอยู่ทางไหนละ
อยู่มุมอยู่มุมอยู่มุมเลยมุมเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่เอายาใส่ไอ้สัตว์เลยเมากูแม่งร้อน
มันเก็บ
ไปแป๊บนึงพี่
ไอ้เหี้ยเมากูหลอนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดูเมากูแม่งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยมีคนมีคนมีคนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเกือบตาย
หลังพี่
ตายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
กำลังเกิดเข้าไป
อ้าว น่าน่า โดนระเบิดตายดิ
เด็กครับผม
แป๊บนึงกูชวนก่อนรีบรับกูทุกคนรีบรับ
แป๊บนึงเพิ่ง
ไอ้ไม่
เฮ้ย รถไหน
อยู่24
ตุย
ตาย
ตายหนึ่ง
หลังมาหลังมาหลังมา ตาย ตาย ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
แคนม่วงเต็มเลยแคนม่วงแคนม่วง อันนี้แคนม่วง
เฮ้ยสไนใคร
ใครอ่ะ
ไปยังไม่ได้ชวน
ตายหนึ่ง
เข้ามา
ตายไป
ไม่ตายว่ะ ตายลบสิ อุ้ย
100%
ตายเฮียตกใจ
ตาย
ระวังมันยิง
มันยิงลงมา
ใครยิงมั้ง
ยิงแม่งไปแล้ว
ตาย
ตาย
อุ้ยตายเลยสัตว์
เห็นแล้วหน้ามาร์เก็ตตัวนึงไอ้สัส
ได้ไงวะ ใครเจอน่ะใครวิ่งมาเจอน่ะ
โอ้โห
ไอเจอไอ
โอ้ยเฮีย
ปอมมึงตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮีย
มีรถซ้ายอ่ะรถซ้ายอ่ะ
ตอนนี้พี่เปลี่ยนแม็กปืนอยู่ อุ้ยตายว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
หินนู่นเหรอมี่หินนู่นเลย
หลอด
เอาเขวดแล้วเขวดแล้ว
หินไหนวะ
อยู่ตรงกูเนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ยมาช่วยตรงกูเนี่ย
นู่นเลยไกลเลยไกลหน่อยเลย ตายแล้ว
ก็ตายอยู่ตรงต้นไม้มันอยู่ข้างบนมันยิงครับ
โอ้ยเมา
ข้างบนเหมือนข้างบนเขาเลยพี่ข้างบนเขามันยิงครับลงมาจาก
เห็นไหมทนายลั่นมากอะบอก
อุ้ยทนายอยู่ตรงนู้น เห็นแล้ว
เดี่ยงหรือเปล่า
ทนายอะ คนเกิดหลัง
ไอ้เชี่ยยังไม่ว่า
มีคนโดนทนายยิง มีคนโดนทนายยิงเหรอ มีคนโล่ง
อุ้ยสองตัวว่ะ
หลอดวิ่งกูหมดอาม
โอ้หมดกับมึงเนี่ยรอช้าช้าเลยช้าช้าช้าโดน
ทนายสองตัวทนายสองตัว
ใช่ยิงใครอ่ะ
ไม่รู้
ตายยัง
ก็ไม่รู้
อุ้ย
ไม่ตายไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกระตุก
ไอ้เหี้ยโดน
ตายเลย
สองนัดไม่ตายอีกแล้วจุดสะดะ เหี้ยมีคนเกิดตรงจุดเกิดตรงนี้อีกแยะ
ไอ้มี่
หนีก่อน
ข้างหน้ามีคนนะข้างหน้ามีคน
พวกมันอยู่ไหน
เออ
พี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้
โอเค
มันอยู่เขาเดียวป่ะ
ตาย หวยให้กูได้ใช้เมาส์หมาบ้าง
มี VSS คนหนึ่งนะมันยิงก็ตึกตึกเลย
ใช่เขา
เดี๋ยวข้างตรงนู้นน่ะมีคนนึง
เฮ้ยคนเกิดคนเกิดคนเกิด หลัง market หลังวิ่งขึ้นไป
ทำขึ้นมาช่วยกูที
ไอ้พวกนั้นอยู่
มันจะเก็บของนี้มาเก็บของนี้ให้พี่เนี่ย
ไหนพี่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
คนกระตุกทีตาย
ข้างในเหลือ7 นัดไอ้เหี้ยยิง
ตั้งเยอะ
กระเป๋าไม่มีหรอพี่
ไม่ตายว่ะ
ไปดูนู้น snipe drop หรือเปล่าเดี๋ยวนะไม่มี VS
โอ้ยวิ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง snipe ตก